สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกงรณกร นายธนพัฒน์มังศรีเป็นตัวแทนของบริษัท Black Diamond และแซบอีสานไนท์รวมตัวกันทั้งสองบริษัทเพื่อที่จะจัดเทศกาลสงกรานต์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย ให้ยังคงอยู่สืบลูกสืบหลานกันต่อไปณแฮปปี้ฮิลล์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา หรือโคราชบ้านเรานั่นเองนะครับผมเรียกว่าเป็นถิ่นแดนอีสาน ในงานธีมของการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ปากช่องเฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม นี้ ผมอาจารย์เกงรณกรดูแลในส่วนของ Organize จึงขอความอนุเคราะห์และการสนับสนุนในส่วนของสปอนเซอร์ภาคเอกชน เริ่มในการสืบสานวัฒนธรรมให้ยังคงอยู่สืบชั่วลูกชั่วหลานของเราต่อไป ในธีมงานของเราวัตถุประสงค์ในการจัดงาน หนึ่ง รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีสงกรานต์ของภาคอีสานเป็นต้นนะครับผมจึงมีการจัดสนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวในภาคอีสานแหล่งกำเนิดของวัฒนธรรมทางการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในคำที่เรียกว่าฮีนสิบสองสงกรานต์ของเรานี่เองนะครับผมและเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ประชาชนหรือผู้ที่มาค้าขายในงานนี้มีรายได้ขยายการเติบโตของระบบเศรษฐกิจในภาคพื้นบุคคลทั่วๆไปที่ประกอบอาชีพการค้าขายนะครับผมปัจจัยต่างๆปากช่องเป็นอำเภอที่เรียกว่าเป็นอำเภอแห่งการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเลยใช้สงกรานต์ปากช่องเพื่อที่จะดึงดูดให้คนในภาคต่างๆมาร่วมงานในเทศกาลครั้งนี้ซึ่งเราจัดค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการแสดงมวยคาดเชือกซึ่งจะเป็นขันครูมาแสดงให้ดูตามคลิปครับ เห็นไหมครับและหลังจากนั้นเรายังมีทั้งมวยทะเล
เปลี่ยนอยู่เชิงนี้แล้วก็ไปโอ้โห สอง
มวยตับจาก
ที่ออกมาเนี่ยดูเดือดเลยนะครับ ออกอาวุธ
ตามที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คืองานวัดที่เราจะยกมาไม่ว่าจะเป็นปาโป่งยิงปืนและที่สำคัญสุดในเมื่อเป็นเทศกาลสงกรานต์เราสร้างถนนสายน้ำซึ่งมีความยาวถึงสองร้อยเมตรและบ่อปาร์ตี้โฟมที่มีความฮอตฮิต ยาวเท่ากับสนามฟุตบอลกว้าง สิบสอง เมตรนะครับผมรองรับผู้ที่จะมาเที่ยวทั้งชาวต่างชาติและคนในบ้านเราเองและที่สำคัญสุดเรายังมีภาคกลางคืนซึ่งในคืนวันที่ สิบสอง เรามีเบิ้ลปทุมราช
ที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็ นแค่ที่สอง ยอมเป็นคนสำรองตลอดไป
ในคืนวันที่ สิบสอง เรามีเบิ้ลปทุมราชมาให้ความสุขความสนาน และยัง featuring กับลาล่าลูลูด้วย
ที่ใจหักจริง บ่ทอดทิ้งให้น้องต้องเสียใจ
อยากสิพ้อคนหล่อสูงยาวใหญ่
นะครับผมในวันที่ สิบสาม เราได้น้องธัญญาอาสยาม
ถือว่าโดนควายต่ำถือว่าโดนควายย้ำเจ็บจุกแน่ก็ทำใจเอาใหญ่แล้ว
มาขับกล่อมและเติมความสนุกสนานให้กับผู้ร่วมงานในค่ำคืนของวันที่ สิบสาม และค่ำคืนของวันที่ สิบสี่ อันนี้เรียกว่าเป็นลูกทุ่งไอดอลตัวจริง ซึ่งมียอดวิวถึง สี่ร้อย ล้านวิว นั่นก็คือลำไยไหทองคำ
ไผสิคิดว่ามื้อนี้สิได้มาเป็นแฟนกัน ว่าไปแล้วก็ตั้งโดนก็ตั้งนานมาแล้วได้ ที่แต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้ส่วนกันไป ออกไปนั่งมากระดกคือตอนเป็นเด็กน้อย
และที่พลาดไม่ได้เลยในงานสงกรานต์ปากช่องเฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม นั่นก็คือการประกวด เจ็ด สาวงามนางสงกรานต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่งานสงกรานต์ปากช่องเฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม และต้องขอความอนุเคราะห์ การสนับสนุนจากภาคเอกชนร่วมไปกับเรา Black Diamond และแซบอีสาน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์สืบต่อไป สวัสดีครับ